วันนี้จะให้อาจารย์มาดูอะไรด้วย
มาดูว่าเนื้อคู่น้องนี่เป็นใครค่ะ
เนื้อ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ค่ะ
คู่น้องอ่ะ อย่างเรานี่เหรอ
ใช่ค่ะ
มีปัญหาเรื่องเนื้อคู่เหรอ
รู้
ใช่ค่ะ
เนื้อค่ะเนื้อ
เนื้อค่ะอาจารย์พูดให้ชัดก่อนไหม
เออเนื้อคู่เหรอ
วันหลังอย่าเมาน้ำท่อมอ่ะ
นะ
เอาไว้ต้มไก่บ้าง
เออหน้าอย่างเราไม่น่า
เอาไว้ต้มไก่บ้าง
เออหน้าอย่างเราไม่น่ามีปัญหาเรื่องเนื้อคู่นะถ้าเรามีปัญหาเรื่องเนื้อคู่เนี่ยอาจารย์คงจะไม่มีคู่ตลอดชีวิตเลย อ่ะ
แต่อาจารย์ก็มีคู่หรือเปล่า
เอออาจารย์เคยมี
แบบแม่เรื่องที่เกิดขึ้นขึ้นเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าอ่ะกูอยากตอบมากตอนนี้
ใจเย็นๆนะคะ
ขึ้นพูดแล้วขึ้น
อ่ะอาจารย์หาไฟแช็กไม่เจอ
พูดอะไรเหรอ
อีกดนอยู่บ่อาจารย์
แป๊บนึงแป๊บนึง
บ่ต้องขายหรอกของมันนี่กูสิมาขายของเราพี่บ่ต้องขายหรอกจ้าเย็น
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เนาะ
หนูจะโดนลนเทียนหรือเปล่าเนี่ย
ลีลาอู้อาจารย์
แกร่งกล้า
เออ
อ๋อ
รวย
เออ
มีชื่อเสียง
อืม
ซึ่งผู้ชายจะเข้ามา
โอ้
และเป็นผู้ชายที่มีชื่อเสียงเหมือนกัน
ย โอ้ย
ตรงไหมคะตรงไหมคะ
ร้องเพลงเพราะไหมผู้ชายคนนี้
อ่ะเดี๋ยวดูให้ว่าร้องเพลงเพราะไหม
เฮ้ย
อ่ะคนนี้ร้องเพลงเพราะไหม
อาจารย์แม่นๆอ่ะ
แม่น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 อยู่นะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตื่นเต้นมาก
เพราะมาก
เป็นราชา เป็นราชานะ ไม่ใช่ศิลปิน เขาไม่เหมาะกับการเป็นศิลปินนะ เขาเหมาะกับการเป็นราชาเท่านั้น โอ้ยเป็นราชาที่ดังด้วย ยอด follow เนี่ยติดตามเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง ใน YouTube เออใครโทรมาล่ะ
อาจารย์ อาจารย์มั่วหรือเปล่าเนี่ย
ฮัลโหล งาน เข้ามานี่ เข้ามาต่อ เรื่องนาฬิกา
อ้าว
สงสัยนะเราอ่ะสงสัยนะ สงสัยอย่าสงสัย
สงสัยได้ไหม
ตัวหัวอาจารย์นะเนี่ย เป็นอาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์เนี่ย
หนูหนูหนูดูให้บ้างไหมคะอยากให้หนูดูให้บ้างไหม
นี่นี่นี่ เขาเป็นราชา เขาเหมาะกับการยืนอยู่บนบัลลังก์
อ๋อ
ใช่ไม่เหมาะกับการขึ้นเวที นะคนนี้อยู่บนลังบัลลังก์บัลลังก์